นะครับผม
ครับ
อ่าวันนี้ของหนุ่ม
ครับ สองหนุ่มมาสองคนครับ
อ่าเราเก็บงานเดินแบบป่ะครับเนี่ยเราสองคน
เอ่อนิดนึงครับนิดนึง
เรียกว่าเรียกว่าเปิดทางให้ ATLAS เออ
อ่าถูกต้องครับผมค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มครับผม
วันนี้เราสองวันติดเลย
ได้ครับ
ครับ
อ่ะวันนี้เรามาด้วยลุคยังไงบ้างครับ
วันแรกก็เป็น
วันนี้มันเป็น
present
feel sport sport หน่อยครับผมเพราะผมมาของไนกี้ครับทั้งตัวเลย
เออ present ชุดเราหน่อย
มาแบรนด์ไนกี้เทเลพีนะครับผม
อ่าเป็นการอัปเดตเทรนด์กันหน่อย
ใช่เรียกว่าสวยมากๆครับ
ใช่ครับ
แล้วสไตล์นี้คือเป็นสไตล์ที่ปกติเราแบบชอบอยู่แล้วด้วยไหมแบบดูแบบมาเข้ากันทั้งคู่เลย
โอ้ยผมมาลุกนักกีฬาอยู่แล้วไงเอ
เออเป็นนักบาสอยู่
เออ
อไปทางบ้านอยู่แล้ว
แล้วเนาะเออเป็นนักบาสอยู่แล้ว
เขาเขานักกีฬาแล้วเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
เออ
นักกีฬาว่ายน้ำแต่ถ้าให้ใส่ชุดว่ายน้ำมาเดินก็จะเขินๆหน่อย
ครับผม อ่าส่วนผมเนี่ยก็จะเป็นลุค street street หน่อยเนาะก็จริงๆอ่ะชีวิตประจำวันผมมาใส่แบบนี้อยู่แล้วเพราะเราต้องเต้นเนาะออกกำลังกายอะไรเงี้ยเราก็เลยชอบใส่อะไรสบายๆเท่ๆครับ
อ่า อืม ใช่ต้องเต้น
แล้ววันนี้ก็แบบเราได้มาเดินแล้วเจอแฟนๆด้วย
ครับผม ก็ก็ดีดีใจครับดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหาพวกเรานะครับผมแล้วก็เอออยากจะฝากเพลงล่าสุดของเราเพลงเพลงอู้นะครับผมก็ฝากไปเต้นกันเยอะๆนะครับตอนนี้ก็กำลังมีคนเริ่มเต้นแล้วครับ
เออ เออไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
นี่ ใช่ไม่ต้องรอไม่ต้องรอใครเปิดแล้วเราเสิร์ฟให้เรียบร้อย
อ่า เราเสิร์ฟให้เองโอ้แล้วเพลงใหม่เพลงนี้มันยังไงแบบดูลุคโตขึ้นน้องแทนนี่คือเป็นน้องไม่ได้แล้วนะตอนนี้เป็นพี่แทนแล้วนะ
ใช่ ก็เป็นพี่แทนแล้ว
ใช่ครับผมก็เรียกว่าเป็นลุคใหม่ของร้านเนาะโตขึ้นเราก็อยากจะฉีกแนวเพลงของร้านเนี่ยให้มันไม่เหมือนเดิมเนาะไม่อยากให้แฟนคลับเอลิทุกคนเบื่อก็เรียกว่าเลยได้ออกมาเป็นเพลงคู่นี่แหละครับผม
อืม อ่า
ไหนลองเสิร์ฟแบบท่ามาเลยที่ที่ตรงนี้
ไม่เลยถ้าแบบ
เออยังไงสิเออ
ใส่เอวนิดนึงใส่เอวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่เอออยากเห็นเต็มๆต้องไปดูในวี
เออ เอาล่ะ
ถูก
เอาล่ะ
แต่ก็แต่ว่าแบบงานเราด้วยความที่แบบเพลงนี้เนาะเราเซ็กซี่เพิ่มเพิ่มความเซ็กซี่มากขึ้นเนี่ย
ครับผม
เราถ้ามีเพลงถัดไปเราจะทำยังไงดีอ่ะเรา เรา
เฮ้ยเพลงถัดไปเหรอครับ
เออเพลงถัดไปเราทำยังไงแล้วล่ะทีเนี้ย
อืม อันละมันแบบ มันคาดไม่ถึงในทุกใช่มันคาดไม่ถึง
เรามาทุกแนวแล้วนะ เราเรามาทุกแบบ
ตั้งแต่เพลงนี้ก็คือคาดไม่ถึงแล้วเพลงต่อไปก็คือผมบอกเลยว่าคาดไม่ถึงเหมือนกัน
เอางี้อยากได้สไตล์อะไรอ่ะต้องบอกพวกเรา
อ่าใช่
คอมเมนต์มาครับผมพวกเราก็จะลองไปศึกษาเพิ่มดูครับ
ใช่
งั้นอัปเดตนี่หน่อยโอลิมปัส
โอลิมปัสครับผม
อ่าใกล้ละของเรา
เฮ้ยโอลิมปิกเนี่ยเรียกว่าเขาประกาศแล้วว่าใครอ่ะเล่นกีฬาอะไรบ้าง
ประกาศแล้ว
อ่ะคอนแทคคอนแทคนั่นแหละ
ผมเป็นนักกีฬาบาสครับผมใช่แล้วอยู่ทีมบลูเดบูนะครับคนเนี้ย
เออ คอนแทคอะยังพอได้
เออ
ของพี่อะพอเลย
ทำไมอ่ะ
ของพี่ได้ได้แข่งเอ่อฟุตซอล
เฮ้ย
ใช่ซึ่งก็ครับผมผมว่าผมเป็นตำนานแน่ๆพูดเลย
เฮ้ยตำนานเขาเรียกมาโชว์โหดอ่ะพี่จูมาโชว์โหด
หรอเขาจะโหดปะล่ะ
เออผมเห็นพี่จูเนี่ยซ้อมหนักมากๆครับผมพี่จูเนี่ยเก่งโคตร
มาถึงซ้อมฟุตซอล
เออลองดูต่อ
อ๋อโอเค
เป็นไงเราได้เห็นได้เห็น
ก็ก็รอดูครับใช่ครับผมก็สำหรับคนที่มีบัตรแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวมาสนุกกับพวกเรานะครับแล้วก็ฝากเชียร์ฝากตลกไปกับพวกเราด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วเราเราได้เห็นหรือยังว่าแบบคู่แข่ง เรามีคนไหนที่แบบน่ากลัวหรือแบบเป็นตัวเต็งบ้างไหมได้ดูบ้างหรือยัง
คือคือผมเนี่ยก็เป็นนักกีฬาที่ไม่เก่ง
อืม
เล่นไม่ค่อยเป็นเลยเนี่ยทุกคนใน
โอ้
T-Pop คือเก่งโคตรเรียกว่าทุกคนเนี่ยแอบเห็นทุกคนเนี่ยแอบไปซุ่มซ้อมกันผมนี่เริ่มกลัวแล้วเริ่มหวั่นหวั่นแล้ว
เออ
เรียกว่า อ่อนให้แพทคนนี้ด้วยนะครับผม
อุ้ย
เออแล้วพี่จูล่ะครับยังไงฟุตซอลเรา
ครับผมเป็นสายคอนเทนต์ครับ
เออ
แน่นอนว่าวันนั้นผมจะได้คอนเทนต์กลับบ้านไปแน่นอน
เอาว่าวิ่งไม่ล้มอะไรอย่างงี้
เอาเอาเอาว่าวิ่งไม่ล้มแต่บอลน่ะไม่ตาม
อ่าวิ่งไม่ล้มรองเท้าไม่หลุดหรอกแค่นี้แล้วเนาะ
เอางั้นดีกว่า ใช่ครับ happy แล้ว
โอเค
ได้ได้ลงสนามกับเขาก็ happy แล้วครับ
เออแล้วคืออ่ะถ้างั้นก็อันเนี้ยก็ใกล้แล้วเนาะ
ครับผม
แล้วฝากกับแฟนๆอะไรกันได้ค่ะเราฝากงาน
ครับก็ขอฝากแฟนๆทุกคนนะครับสำหรับโอลิมป๊อปนะครับผมก็เป็นกิจกรรมร่วมสนุกของพวกเราชาว T-Pop ทุกคนเลยนะผมก็อยากให้ทุกคนได้มาเจอกันนะครับแล้วก็สาสามารถมาแบบ มาจอยมาฮามาเชียร์พวกเรากันได้นะผมสำหรับคนที่มีบัตรนะครับผมก็มาเจอกันได้นะครับ
ครับผมเจอกันเยอะนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ไม่เล็ก อันนี้โอเคเรียบร้อยไหมคะ อันนี้เอานะ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ